ในช่วงค่ำคืนที่ผ่านมานะคะมีความเคลื่อนไหวเกี่ยวกับคดีเรือน้ำมันที่หายไปสามลำคือทางเจ้าหน้าที่เนี่ยมีการติดตามเรือน้ำมันแล้วก็สามารถพากลับมาประเทศไทยที่นี้คนที่อยู่บนเรือค่ะเป็นลูกเรือแปดคนที่ถูกจับกุมได้นะคะถูกส่งตัวมาจากจังหวัดสงขลามาที่พื้นที่กรุงเทพมหานครเพื่อที่จะมาสืบสวนสอบสวนกันต่อไปติดตามกับคุณกัญญารัตน์เรือนใจค่ะ
ทั้งสามท่านคะตลอดทั้งคืนที่ผ่านมาค่ะผู้ต้องหาทั้งแปดคนยังคงถูกควบคุมตัวเพื่อสอบปากคำอยู่ที่กองบังคับการปราบปรามแห่งนี้นะคะโดยประเด็นในการสอบปากคำนั้นก็คือในการขยายผลหาตัวผู้ว่าจ้างและผู้บงการที่แท้จริงค่ะ หลังจากเมื่อกลางดึกที่ผ่านมาพลตำรวจตรีจรูญเกียรติปานแก้วรองผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางพร้อมด้วยชุดหนุมานกองปราบได้ควบคุมตัวกัปตันและลูกเรือรวมแปดคนซึ่งเป็นผู้ต้องหาในคดีขโมยเรือน้ำมันเถื่อนของกลางจากจังหวัดสงขลามาสอบปากคำที่กองบังคับการปราบปรามพร้อมนำของกลางเป็น จี พี เอส นำทางในการเดินเรือวิทยุสื่อสารเอกสารและเสื้อผ้าที่ผู้ต้องหาทั้งแปดคนสวมใส่ในวันหลบหนีมาใช้ประกอบในสำนวนการสอบสวนด้วยค่ะ ด้านพลตำรวจตรีจรูญเกียรติรองผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางเปิดเผยว่าตำรวจกองปราบจะเป็นผู้ดำเนินการสอบสวนผู้ต้องหาทั้งแปดคนเพิ่มเติมอย่างละเอียดเพื่อขยายผลไปถึงตัวผู้บงการและผู้ว่าจ้าง ซึ่งที่ผ่านมาผู้ต้องหาทั้งหมดได้ให้การที่เป็นประโยชน์ต่อรูปคดี
เราสอบสอบสวนสอบสวนปากคำมาจากที่ ที่ที่สงขลาแล้วแล้วก็ มีความคืบหน้าของคดีเป็นที่เราน่าพอใจตอนนี้เราเราจะมาสอบประกอบ ลูกลูกเรือ เพราะว่าใต้กงเรือใต้กงเนี่ย ให้การให้ให้ให้ถ้อยคำเป็นประโยชน์ต่อรูปคดีอันนี้เดี๋ยวเราจะมาสอบใต้กงแล้วก็ลูกเรือคนอื่นนะครับ
อืม ที่บอกว่าเป็นประโยชน์ต่อรูปคดีนี่ถึงขั้นผู้บงการเสียจอจานเลยไหมคะ
นั่นนะเป็นมีความคืบหน้าของคดีครับ
เชื่อมโยงไปถึงนายตำรวจยศใหญ่นายพลด้วยหรือเปล่าคะ
อืมเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวขอขอทำงานก่อนนะ
ส่วนความคืบหน้าทางคดีเบื้องต้นตำรวจปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเศรษฐกิจพร้อมด้วยตำรวจกองบังคับการปราบปรามและอัยการในคดีเรือบรรทุกน้ำมันเถื่อนได้หารือร่วมกันและได้ข้อสรุปว่าในคดีนี้จะยังไม่มีการออกหมายจับใครเพิ่มเติมแต่เจ้าหน้าที่ยังอยู่ระหว่างการรวบรวมพยานหลักฐานเพื่อเอาผิดผู้บงการหนึ่งคนค่ะ สำหรับผู้ต้องหาทั้ง แปด คนนะคะ ในเช้าวันนี้จะถูกควบคุมตัวไปขออำนาจศาลอาญาฝากขังค่ะ
ขอบคุณคุณนายรัตน์นะคะ
ค่ะเรื่องนี้ถือว่าเป็นเรื่องใหญ่นะคะแม้ว่าทางตำรวจจะบอกนะคะว่าอยู่ระหว่างการสืบสวนสอบสวนข้อมูลข้อเท็จจริงต่างๆค่ะแต่ว่าถ้าจะติดตามตั้งแต่แรกเนี่ยจะเห็นนะคะว่าเรื่องนี้เนี่ยตำรวจก็บอกเหมือนกันว่า
ครับ อืม
ไม่มีทางที่จะไม่มีเจ้าหน้าที่เข้าไปเกี่ยวข้อง
ครับอืม
อ่าแล้วก็เรื่องของความคืบหน้าของคดีสัปดาห์นี้เนี่ยค่ะอย่างที่คุณกัญญารัตน์บอกไปว่าตำรวจบอกว่าอาจจะไม่มีการออกหมายจับเพิ่มเติมแต่ว่าตำรวจกำลังไปดูเรื่องของการวางแผนการนำเรือบรรทุกน้ำมันทั้งสามลำหลบหนีโดยหมายจับที่อาจจะออกต่อมาเนี่ยค่ะอาจจะไม่ใช่ลูกเรือทั้งสิบห้าคนนะคะ
ค่ะ
ครับ
แต่ว่าเป็นบุคคลอื่นที่บอกว่าเป็นถึงระดับสั่งการแล้วก็เป็น
อือฮึ
อ๋อ
ผู้ร่วมขบวนการ
อืม
หนึ่งในบุคคลที่อาจจะถูกออกหมายจับก็คือนายสหชัยหรือว่าโจ้ปัตตานีเพราะว่าจากการสอบลูกเรือของกลางสองลำที่ไม่ได้หลบหนีรวมไปถึงลูกเรืออีกแปดคนที่ควบคุมตัวได้จากเรือสามลำเนี่ยให้การสอดคล้องกันเลย
ครับ อืม ครับ
ว่านายสหชัยเนี่ยเป็นผู้วางแผนแล้วก็เป็นคนที่สั่งการทั้งหมด
อืม ใช่
อย่างนี้ความผิดก็ชัดนะคะเพราะเป็นการ
ค่ะ
อืม
ซัดทอดขนาดนี้นะคะเดิมที่จะมีการดัดแปลงสภาพเรือทั้งสามลำแล้วก็อยู่ในประเทศกัมพูชาแต่ว่าหลังจากที่นายสหชัยเขาทราบข้อมูลว่าทางไทยเนี่ยประสานให้ทางการกัมพูชาช่วยตามล่าเรือแล้วก็ลูกเรือทั้งสามลำก็เลยสั่งสั่งให้เรือเนี่ยขยับไปเลยขยับไปพื้นที่เศรษฐกิจจำเพาะระหว่างไทยกับมาเลเซียหลบหนีการจับกลุ่มนะคะ
อืม อ๋อ ครับ
ส่วนน้ำมัน สามแสนสามหมื่น ลิตรเนี่ยที่เป็นของกลางก็นายสหชัยนั่นแหละ
อืม
ที่เป็นคนวางแผนเพราะว่าเขาเจรจาค้าขายไว้แล้วพอเมื่อเรือไปถึงกัมพูชาเขาก็เลยขายต่อทันที
ครับ
และมีข้อมูลด้วยนะคะชัดเจนเลยว่าเขาขายลิตรหนึ่งเนี่ย
อืม
สิบแปดถึงยี่สิบ บาท
ครับ
รวมเป็นเงินประมาณหกล้านหกแสนบาทซึ่งเงินที่ขายได้เนี่ยก็ไม่พ้นนายสหชัย
อืม
อ้อ
ในโจ้ปัตตานีนี่แหละที่
ครับ
รับไปทั้งหมดเพราะจะต้องนำเงินไปจ่ายหนี้พนันสามร้อยล้านบาทอันนี้เป็นข้อมูลที่ตำรวจได้มา
เออ ครับ แล้วเดี๋ยวอาจจะต้องตามกันต่อ เพราะว่าทางด้านของลูกเรือเนี่ยนะครับ ก็ให้ข้อมูลเหมือนกันว่า เอาแล้วลูกเรือที่หายไปล่ะ ไปอยู่ที่ไหนก็มีรายงานเหมือนกันว่าก็ขึ้นไปกับบนเรือขนาดใหญ่เนี่ยที่มีการจอดลอยลำ
ค่ะ
แล้วก็มีการขนถ่ายน้ำมันออกไปเนี่ยนะครับ แล้วก็เดินทางไปแล้ว แล้วก็มันก็มีคำถามอีก เอาแล้วเรือที่ ไปเนี่ย วิ่งได้ยังไง คือเดินทางได้ยังไง เพราะมันไม่มีจี
อืม
พี เอส
อ่าใช่
อืม
เออ ก็มีข้อมูลอีกนะครับว่าทางด้านลูกเรือเนี่ยคือหลังจากถูกจับกุมได้ในครั้งแรกเนี่ยได้มีการเอา จี พี เอส อันนึงเนี่ยไปซ่อน นั่นหมายความว่าจะมีเรืออยู่หนึ่งลำ
อืม ค่ะ
มี จี พี เอส ในการเดินทาง แล้วก็ใช้เรือลำนั้นนะครับในการที่จะเป็นเรือนำนำลำอื่นๆเดินทางต่อไป
ค่ะ
ซึ่งด้านนี้อาจจะสะท้อนได้ว่าโอ้โหมีการวางแผนนะ ถูกจับกุมได้มีการวางแผนว่าอาจจะ
ค่ะ
วางแผนหลบหนีเลยหรือไม่นะฮะเพราะว่ามีการเอา
อืม
จี พี เอส เนี่ยไปซ่อน
ค่ะข้อสังเกตอย่างหนึ่งก็คือลูกเรือที่ตำรวจควบคุมตัวมาคุณผู้ชมหลายๆคนตั้งข้อสังเกตนะคะว่าลูกเรือเนี่ยมีอายุที่ค่อนข้างที่จะมากแล้ว
อืม ครับ
แล้วก็กลุ่มนี้เนี่ยค่ะเขาก็บอกว่าเป็นกลุ่มที่ค่อนข้างจะมีความเชี่ยวชาญในการเดินเรือแล้วก็เขาอยู่กับการทำงานอยู่บนเรือแบบนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะนานใช้ประสบการณ์ในการเดินเรือก็ทำให้การเดินเรือไปสู่เป้าหมายหรือว่าการเดินเรือไปสู่จุดหมายตามแผนที่วางไว้เนี่ยมันบรรลุแล้วก็ไม่ได้ล่าช้า
อืม ครับ ครับ
ซึ่งทุกอย่างเนี่ยทำเสร็จเรียบร้อยแล้วแม้กระทั่งขนถ่ายน้ำมันออกจากเรือ
ค่ะ
ใช
ตอ่นนี้เนี่ยคือไม่มีแล้วนะคะดังนั้นก็ต้องติดตามต่อว่าหลังจากนี้เนี่ยตำรวจจะออกหมายจับได้เพิ่มหรือไม่ด้วยค่ะ
อืม